มิติใหม่ของถาดใส่อาหาร ดีค่ะ ใบตองเป็นธรรมชาติครับผม เอาใบตองใส่ฮะ เขาจะได้กินใบตองไปด้วยฮะ กราบสวัสดีญาติโยมยามเย็นกันด้วยนะครับ เย็นนี้มาสายๆหน่อย จอจะได้กินอาหารได้ฮะ มาสายๆจอจะได้หิวแล้วจะได้กินไปหมดฮะ อ่าหลวงตาฝากขนุนกับ ผักกาดมาให้นะครับผมเอาใบตองมาให้ประธานจ๋อ ถาดไหมฮะ ถาด ถาด ถาดใบตอง หนอบอืมแซ่บๆ นี้จะทำอาหาร <coughs> ถ้ามีโอกาส อยากบอกเจ้าอาวาสว่า ไม่ควรให้สุนัขเข้ามาในบ้านจ๋อเพราะ อะเนี่ย จะมีเห็บหมัดหมา อยู่ในบ้านจ๋อ แพร่พันธุ์เต็มบ้านจ๋อค่ะอ๋อ อร่อยไหมครับจ๋อครับผม อร่อย อร่อยเลยนะจ๋อ สวัสดีค่ะน้องเนนและจ๋อยามเย็นครับผม น้องเนนไม่สบายเป็นหวัดเหรอคะครับผม กินน่าเอ็นดูครับผม นี่อาจจะแหบนิดนึงครับขออภัยนะ กินขนุนกับ ถาดใบตอง แล้วก็ผักกาดยามเย็นครับคุณโยม ถาดใบตองจะช่วยในการเวลาอุจจาระอะไรเงี้ยมันจะช่วยนี่ ดูข้าว สวัสดีครับ อร่อยมากไหมจ๋อ จ๋อห้ามนำสุนัขเข้ามาเด็ดขาดค่ะครับผม หายเร็วๆนะคะน้องเนนจ๋อจะติดหวัดไหมคะไม่น่าจะติดนะ ของกินเยอะเชียวจ๋อ <coughs> กินอิ่มไปสิกินอิ่มไปสิ นั่งหันหลังให้อย่างนี้ จ๋อกินใหญ่เลยคงหิวครับผม ความถาดแล้วทิ้งหมดแล้วเอ้ย อย่างน้อยจ๋อก็เก็บไว้ข้างบนก็ได้ <laughs> ทิ้งหมดเลย ขอบคุณตอนนี้ที่เอาขนมกับผักกาดมาให้จ๋อกินข้าวครับผม เอ้ย ฮัลโหลตื่นยังจ๋อ ถือ ไปดีกว่า หนีจอแล้วหนีจอ เอาเว้ยเอาเว้ยมาแล้วเว้ยเอาเว้ยเห็นมันตัวเสือแล้วเอาเว้ย มาแล้วเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เข้าสไตล์เข้าโกแล้วฮะเรียบร้อย ขนุนอร่อยไหมจ๋อ ต้องถามว่าขนุนกับขนุนกินด้วยกันอร่อยไหม ขนุนกินขนุนฮะ จ๋อนั่งหันหลังกลัวติดหวัด ครับผม โทษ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 ปะปะปะจ๋อโทษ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  ขาตะกล้องมีปัญหาจ๋อ อาบแดดจ๋ออาบแดดยามเย็น หมูจ๋ออาบแดดยามเย็นครับ เอาละเว้ย ถ้า อ้าขาตากลมหนาว ถ้าขาโชว์ไข่ตากลมหนาวนอนให้เขาผุ <coughs> อีกแล้วหลวงพี่จอ จอน่ารักนะลูกเณรค่ะ จับได้สบายค่ะครับผม <coughs> น้องหมาเข้ามากับหลวงตา ค่ะ หลวงตา สบายไหมจ๋อ อ่า ที่หมามันเข้ามาคือหลวงตาเปิดประตูใช่ไหมฮะ ให้ เอฟ ซี เข้าทีนี้ เอฟ ซี ก็เข้ามาใช่ไหมครับผมก็เขาลืมปิดประตูเนาะ อ่าหมาก็เลยเดินเข้ามาให้หมาก็เลยเดินเข้ามาหมดเลยฮะแต่ว่าตัวใหญ่ไม่ได้เข้ามานะครับมีแต่ตัวเล็ก ใช่ไหมไข่ใหญ่ๆไข่ใหญ่ๆอ่า ไข่เนี่ยไข่เนี่ยจับได้ทั้งก้อนเลยเห็นไหมเนี่ย ไข่ไข่ ไข่ใหญ่ๆเนี่ยฮะ ไข่ใหญ่ๆไข่ใหญ่ๆ ถ้าสบายใจ ถ้าสบายใจมากเลยนะจอ ไข่ใหญ่ๆเนี่ยจออุ้ย จับได้เต็มมับเลยฮะเนี่ย โอ้ย โอ้ยคือใหญ่แท้ ใหญ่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  ไข่จอใหญ่ ดูฮะ กำมือหนึ่งนะ มับอืมเต็มมือฮะคุณโยมกำมือหนึ่งเลยนะ เอาแล้วเว้ยไปทาแล้วเว้ย ท่าหมูตะแคงอันนี้คือท่าหมูตะแคงฮะคุณโยม เอาแล้วเว้ยจะเป็นท่าอีกแล้วเว้ย ท่าหมูหมอบ จอเราอีกหรือ มันแค่นั้นนะจอหน่อยดูดิ ตัวเร็ว เออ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 คันคันเอ้ย เอาเลยเว้ยท่าหมูหมูตะแคง ตื่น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 จ๋อเย็นแล้วจ๋อตื่น กราบสวัสดีญาติโยมยามเย็นกันด้วยนะครับ เอาเว้ย หมอบให้ดูอีกแล้วหมอบเก่งแล้วเราอะฮะ นอนสบายเลยจ๋อลิงอ้วนครับผม อืม ก็จะสบายมากครับผม สวัสดีค่ะจอหนาวไหม จอเขามีขน พลิกตัวเร็วพลิกกระตัว พลิกตัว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  เร็วพลิกตัวเร็วไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ โอ้ทับขาตั้งกล้องอีกเอ้ยจอ ไปหมดไปหมดอืมเรียบร้อยล็อกขาตั้งกล้องทิ้งไว้ให้อีก ขึ้นมาจอ ขอบคุณ มือไม่ต้องสโลไลท์เนี่ย ไข่ใหญ่ๆไข่ใหญ่จังไข่ใหญ่น่าทอดเนาะ ไข่หมูอ้วนดึกดีดิกดี ไข่เด้งไข่เด้งไข่เด้งตึ๊ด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  หมูจอไข่เด้งไข่เด้งไข่เด้งตึ๊ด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  ความฟิตขั้นสุดยอดจอบอก ไปแขนไปตรงนี้นี่ไปตรงนี้อ่า อ้าวโหยจับขาถาดฮะ นี่ไปขนฝั่งนี้หน่อย กราบสวัสดีญาติโยมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับหมูจ๋อยามเย็นครับ ไปตื่นได้แล้วจะทำอะไรก็ทำจอ ที่นอนนี้ที่นอนนี่ท่านได้แต่ใดมา สงสัยน่าจะตอนกิ้งฮะจอกิ้งมาแล้วเป็นอย่างนี้ ก็จะขอยุติการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็